สวัสดีครับ ผมแสตมป์ อภิวัชร์ครับ
นักเลงคีย์บอร์ด ต่อหน้าไม่กล้าบอก
น่าจะสี่นะครับ
สี่แล้วใช่ไหมครับตอนที่จำบิ๊กแบงอะตอนนั้นไปร้องแต่กี่โมงครับ
เขาเล่นหลังบ่ายโมงผมไปตอนเที่ยง แฟนผมตอนนั้นน่ะไม่เกี่ยวกับผม อายเหมือนกัน
เอ๊ะปกติเราไปดูครั้งแรกไหมบิ๊กแบง
เคยดูที่เกาหลีครับ แฟนผมชอบนะ
แล้วเราดูแล้วเราอินไหมเราอินไหม
ก็ไม่ต่าง ผมอินผมอิน
ลองได้ไหม
ได้ฝากคอนเสิร์ตเป็ดพรุ่งนี้ด้วยกัน
อันนี้อะไรฮะ
มะนาวไม่สบาย เวลากินนะบีบ
กินยังไงฮะ ช่วยได้ไหม
ช่วยเรื่องใจ
ต้องรีบต้องตื่นแค่ไหน พิมพ์เก่งจริงๆเรียกว่านิ้วมือมันตรงกับหัวใจ
สวัสดีครับ วันนี้มาเรื่องเล่าเช้านี้สนุกมากครับ
ที่ราศีจะแต่งงาน
อยู่ตรงไหนอะพี่
นะ ไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่งงานเหรอ โอ้ยยินดีด้วย หรือ การน่ารัก
ผมวาดเองอะพี่
ฮะ
ทำไมต้องเหมือนเอาเข้าเฝ้าอาจารย์
ตามสบายตามสบายซักซ้อมซักซ้อม
นักเลงคีย์บอร์ด ต่อหน้าไม่กล้าบอก เพราะไม่มีคีย์บอร์ด น้ำตาแทบไหล
ยืนยันข้อมูลว่า
ต้องมีวันหนึ่ง
มีคนโทรศัพท์เข้ามาสร้างความสับสนกังวลให้กับ
ชีวิตจริงไปถึง เส้นชัย พูดความรู้สึก
ครับผมก็ใครที่ว่างอยู่วันเสาร์ที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็อยากขอเชิญมาคอนเสิร์ตแสตมป์ฟ้าผ่านะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนแล้วก็
ใช้แป้น
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ต้องรับบทเป็นผู้กระทำสลับกับบทโดนทำร้ายเพียงแค่ฉันเฝ้ารอ
จริงคอนเสิร์ตก็ครั้งเดียวที่จะใหญ่ขนาดนี้
ชอบพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนก็แห่แหนกันไปซื้อบัตร
เราก็ต้องการอย่างนั้นแหละ มันก็พิเศษเต็มที่ครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena ครั้งแรกของผมนะครับ และเราคงไม่ไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วก็ดีใจที่ได้เกิดขึ้น แล้วก็คงจะทุ่มเททุกอย่างที่เราทำได้นะครับ ในวันที่ สิบเก้า กันยาครับ แขกรับเชิญเต็มที่ production เต็มที่ เพลงเต็มที่ สนุกเต็มที่แน่นอนครับผม ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ ตอนนี้ก็ยังพอเหลืออยู่นะครับ บัตรราคา สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ทำไมยังไม่เปิดเผยการ์ด เก๋
โหมันเป็นเรื่องเล่า
ขอบคุณนะครับทุกคน
แต่ความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก เธอ